เนี่ยมันทำให้เราคิดได้เลยว่าอดใจไม่ถ่ายแล้วแค่แสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ก็พอแล้วเออไม่ต้องถึงกับว่าไปถ่ายในโรงภาพยนตร์แล้วต้องเอามาลงโซเชียลเดี๋ยวนั้นเลยแบบเนี้ยจริงๆนะมันน่ากลัวนะเว้ยกฎหมายอะคืองี้เต้เคยรีวิวตัวอ่า Snow White ไปใช่ไหมแล้วพอหนังเริ่มฉายแล้วมีคนเริ่มดูเยอะๆอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานาออกมาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันมี footage ที่คนนั่งในโรงภาพยนตร์แล้วถ่ายภาพยนตร์ที่กำลังฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยออกมาสู่โซเชียลมีเดียหรือโลกสาธารณะซึ่งเอาจริงๆนะแค่เราดูเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดกฎหมายนะคุณกล้าทำได้ยังไงวะและนี่ก็คือประมวลกฎหมายทั้งหมดนะครับผมที่เต้ไปหาข้อมูลมาว่าการเผยแพร่ภาพที่ถูกฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยมีความผิดอะไรบ้างนะฮะก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะว่าการแอบถ่ายคลิปภาพยนตร์ที่กำลังฉายในโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมายมากๆเนาะแล้วก็สามารถเข้าข่ายความผิดหลากหลายข้อกฎหมายอันเบื้องต้นเนี่ยได้แก่นะได้แก่เลยนะมันเป็นหลายข้อมากข้อที่หนึ่งนะครับผมพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดและที่แก้ไขเพิ่มเติมมีดังนี้นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง มาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับผมภาพยนตร์ถือเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ผู้ใดนำไปทำซ้ำดัดแปลงหรือเผยแพร่ต่อสาธารณะเฮ้เห็นไหมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์อาจมีความผิด ก็ต้องตีความพิจารณาตามหน้างานอีกทีหนึ่งว่าอ่ามันผิดกฎหมายตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็ หนึ่งจุดสอง นะครับมาตรา หกสิบเก้า นะฮะผู้ละเมิดลิขสิทธิ์โดยการทำซ้ำหรือดัดแปลงงานภาพยนตร์โดยไม่ได้รับอนุญาตอาจได้รับโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีหรือปรับไม่เกิน แปดแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโห ระหว่างการที่ห้ามใจตัวเองไม่ให้ถ่ายภาพพวกนี้ในโรงภาพยนตร์น่ะอาการจะต้องมาจ่ายค่าปรับหรือจำคุกเนี่ยไม่ถ่ายดีกว่าปะ ข้อที่สองนะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะการบันทึกภาพยนตร์หรือเสียงในโรงภาพยนตร์โดยไม่ได้รับอนุญาตอาจเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาอ่าอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวข้อที่สามนะครับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองห้าหกศูนย์อ่าเพิ่งเพิ่งสร้างขึ้นมาไม่นานนี้เองอันนี้ มาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งนะครับหากนำคลิปภาพยนตร์ที่แอบถ่ายไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตอาจเข้าข่ายเผยแพร่ข้อมูลโดยมิชอบซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สี่นะครับ กฎหมายว่าด้วยการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับหากการแอบถ่ายติดบุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลและอาจถูกฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งนะครับก็สรุปได้ดังนี้เนาะว่าการแอบถ่ายคลิปในโรงภาพยนตร์เนี่ยมีโทษรุนแรงเนาะทั้งจำคุกและปรับสูงสุดอาจโดนข้อหาหลากหลายกระทงพร้อมกันโดยเฉพาะหากนำไปเผยแพร่บนแพลตฟอร์มออนไลน์จะยิ่งเพิ่มโทษหนักขึ้นควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเต้รู้สึกว่าการทำอะไรแบบนี้แค่เราอดใจ ดูเก็บข้อมูลมาแล้วเอามาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเรามีความคิดเห็นยังไงจะชอบหรือไม่ชอบอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าการที่คุณไปถ่ายภาพในโรงภาพยนตร์ออกมาเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการที่คุณทำเทปผีซีดีเถื่อนสมัยก่อนอะไรเงี้ยแล้วคุณก็สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเต้รู้สึกว่าการอดใจดูภาพยนตร์เก็บข้อมูลมาเล่าเป็นตัวอักษรดีกว่า ที่เราไปถ่ายภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ออกมาให้คนอื่นเห็นในโลกออนไลน์นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยรณรงค์นะครับว่าไปดูภาพยนตร์อย่าถ่าย footage ในโรงภาพยนตร์เพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับยังไงวันนี้ผมitisTAE แล้วก็ดูแล้วมาเล่านะครับขอฝากไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย